สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเหล่าซือตะวันนะคะ เป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ครั้งแรกนะคะ学习汉语四年级อ่าวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเรามาเรียนภาษาจีนกันเลยค่ะ โอเค汉语课วิชาภาษาจีน อูเหนียนจีก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครูผู้สอนนะคะก็คือนางสาวสุทธิดาดีทับทิมหรือเหล่าซือตะวันนั่นเองนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องของจือเย่อาชีพอ่ะเรามาดูซิอาชีพมีอะไรบ้างเราซื้อเอาคำศัพท์อะไรมาฝากนักเรียนเข้าไปดูเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะก็คือจิ่งฉาตำรวจนั่นเองต่อไป จิ้นเหรินทหาร ต่อไปนะคะ อีเซิงอ่าอีเซิงก็คือแพทย์ต่อไปหัวเจีย หัวเจียคืออะไรคะ จิตรกรนั่นเองต่อไปเกอโฉ เกอโฉก็คือนักร้องต่อไปเหล่าชื่อเหล่าชื่อก็คือครูอาจารย์ต่อไปค่ะ รุ่ยชื่อ รุ่ยชื่อก็คือทนายความนะคะต่อไปเต่าโยเต่าโยก็คือมัคคุเทศก์นั่นเองหรือคนนำเที่ยวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไกด์นะคะโอเคคำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้ให้หนีเมินเกินเหล่าชื่อตูอ่านตามเหล่าซื้อหนึ่งรอบนะคะอ่าคำแรกเลยค่ะจิ่งฉา ตำรวจ第二军人ทหาร第三医生แพทย์หมอ第四画家จิตรกร第五歌手นักร้อง第六老师ครูอาจารย์第七律师ทนายความ第八导游มัคคุเทศก์คนนำเที่ยวโอเคนะคะอ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างใบงานที่เราซื้อให้นักเรียนทำอ่า เราซื้อแจกใบงานให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านถูกไหมคะลูก อ่ะทีนี้เอาใบงานนี้ขึ้นมาเลยค่ะอ่ะดูคำชี้แจงไปพร้อมๆกันนะคะให้นักเรียนนำคำศัพท์ภาษาจีนที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องเราซื้อมีคำศัพท์ภาษาจีนมาให้และมีรูปภาพมาให้อ่าทีนี้นักเรียนดูสิคะเราซื้อให้ตัวอย่างมาข้อแรก รูปอะไรคะ ตำรวจถูกไหมคะอ่าตำรวจคืออะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักอ่าถ้านักเรียนจำไม่ได้จริงๆ ให้นักเรียนเปิดกลับไปดู ต้นคลิปของเหล่าซือและเอาคำ ตอบมาตอบลงนะคะ โอเคไหมคะอ่าทีนี้ จิ่งอะไรคะตำรวจจิงช้าถูกไหมคะลูกโอเคจิงช้าต่อไป ให้นักเรียนทำเองนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้ม ของ ไลน์ กลุ่ม ประจำห้องของตัวเองโอเคไหมคะเดี๋ยวเราจะสร้างอัลบั้มภาษาจีนไว้ให้นะคะแล้วซื้อก็ตรวจ ให้นักเรียนหรือใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาหาเราซื้อได้เลยนะคะอ่าทีนี้ชิ้นงานนี้มีคะแนนให้นักเรียนเก็บชิ้นงานใบงานนี้นะคะอ่าไว้ที่ตัวเอง ตอนเปิดเทอมให้นักเรียนนำส่งที่เราซื้อนะคะหลังจากนั้นเราซื้อลงคะแนนให้โอเคนะคะอ่าทีนี้วันนี้เราซื้อก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็谢谢大家ขอบคุณทุกคนมากนะคะ อ่าขอให้你们努力学习努力练习ตั้งใจฝึกตั้งใจทำใบงานนะคะ再见ค่ะ。